ไม่รู้ซื้อซื้อมาจากข้างบนร้านเดียวกับเขาเลย
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่แน่ใจ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่จะแอบ
จะแอบ
ก็มันต้อง
เดี๋ยวจัดร้าน บ่อยๆครับพี่เดี๋ยวพวกผมมาเยี่ยม
อ้าวสวัสดีครับพี่เบน
สวัสดีครับผม
ได้มีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมชมร้าน พี เอ Center
พีเอ Center มันเป็นยังไงครับ
พีเอนี่ก็น่าจะเป็นเหมือนแบบรหัสเครื่องเสียงหรือเปล่าที่แบบ
พี เอ ลำโพง พี เอ ว่างั้นเถอะเพราะว่าลำโพง
ใช่ลำโพงเครื่องเสียง
พี เอ ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นตู้เป็นตู้เป็น
ใช่ ใช่
เอ่อพิเศษหน่อย
ครับผม
พิเศษหน่อยก็คือเหมือนกับว่ามีสังเกตเห็นไหมครับ
ครับ
รายละเอียดเล็กๆรายละเอียดผมไม่รู้หรอก
ใช่
ต้องไปถามเจ้าของร้านเอา
เยอะๆใช่
ครับผม
ก่อนอื่นเดี๋ยวเราให้ดูตรงนี้ก่อนก็ได้
อ่ะดูแบบว่าดูแบบคร่าวๆแล้วกัน
นะฮะ
มันอยู่ตรงไหนครับคุณทิพย์ครับ
ตรงนี้มันก็อยู่ตรงที่เราชอบมากันก็คือสี่แยกบ้านหม้อ
สี่แยกมาเลย
ร้านพี เอส ร้านพี่ขานร้านพี่ปิงแล้วก็ตรงไปก็จะเป็นร้านเจเจ
ครับ สังเกตง่ายๆเลยป้ายตรงนี้เลยครับ
นะครับ
แยกมาเลย
ได้แยกพหูรัตน์นี้ครับ
ใครมาไม่ถูกมาดูป้ายนี้แล้วกัน
เออถ้าเกิดเจอป้ายนี้คือแสดงว่ามาถูกแล้วใช่ไหม
อ่าอยู่ตรงป้ายพาหุรัตน์นี่แหละ
ได้โอเคครับ
พี เอ Center เนี่ยครับร้านก็จะประมาณอย่างนี้
ครับ ใช่อันนี้
ร้านมา
ผมให้ประมาณนะคือเครื่องเสียงกลางแจ้งจ๋าแน่เลย
จ๋า
ใช่ก็คือไม่นั้นก็จะใช้คำว่า พี เอ Center ป่ะ
อ่าใช่ครับ
ดูจากตรงนี้ก็ได้ โอ้นี่ดูฟิลเตอร์ไม่รู้กี่ชั้นเลย
ดูตะแกรงมีฟิลเตอร์มี
อย่างดีเลยนะ
มีโลโก้ดูก่อนก็ได้
เออดูเนี่ย
คุณดูแบบว่าดูเป็น นะ น่าจะ
อลังการแล้วก็
อย่าอย่าให้มันเสียเวลาเวลาเรา
แล้วก็นี่ก็จะเป็นตู้ไหลเล่ที่พี่
<laughs> ไหลเล่เล็กๆที่ผมชอบ
ชอบนักชอบหนา
ชอบ
ไม่รู้เป็นอะไรเป็นอะไรถึงชอบนะ
คือผมผมว่ามันเป็นรายละเอียดที่ที่เราไม่ควรมองข้ามมัน
ครับ
เพราะว่ามันสามารถจัดรายละเอียดเสียงได้ได้ตรงจุดว่างั้นเถอะ
ครับ อ่าอันนี้ก็น่าจะเป็นตู้ sub bass สิบห้านิ้วแล้วมั้งอันนี้หน้าเปิดนะฮะ
ครับ สวยนะผมว่า
สวยสวยรายละเอียดดี
ดูตู้ดูดิ
ใช่มี
ตู้ตีแบนแบบ
ใช่
เออ
เออแต่อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะผมอ่านไม่ออกเหมือนกัน
ว่างั้น มาร์คเวล
มาร์คเวลอ่ะ
ครับ
ครับผมได้โอเค
ไป งั้นเราอย่าให้มันเสียเวลาเลยไป
ได้ครับผม
สวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บพี่สวัสดีครับอันนี้ พี่อะไรครับพี่
เจริญฮะ
อ๋อพี่เจริญนะฮะ
พี่เจริญนะครับผมแล้ว
ซึ่งเป็นผู้ดูแลเป็นเจ้าของที่นี่เลยใช่ไหมครับ
เป็นเจ้าของที่นี่ใช่ไหมครับที่
เป็นผู้ดูแล
เป็นผู้ดูแลฮะ
พี่ มาร์คเวลนี้เปิดมากี่ปีแล้วพี่
ก็บ้านหม้อเนี่ยปีนี้ปีที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองก็ไม่ธรรมดา
ยี่สิบสอง ตรงนี้นะใช่ไหม
อ่าไม่ใช่ฮะสมัยก่อนอยู่ที่ในพาซ่า
ตั้งอยู่ตรง
ในในพาซ่า
นะฮะในพาซ่า
มันอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงไหนไม่แน่ใจ
ตรงข้างธนาคารกรุงเทพ
ข้างธนาคารกรุงเทพ
อ๋อ
ใช่ แล้วก็ย้ายออกมาอยู่ตรงนี้ก็ประมาณอ่าปีนี้ปีที่สามปีที่สี่
อ๋อ
ครับผม
ปีที่สามปีที่สี่
อันนี้ก็คือที่ร้านเนี่ยก็คือจำหน่ายและวางระบบแล้วก็คือทุกอย่างเกี่ยวกับ
อ๋อ ทุกอย่าง
ใช่ครับ
ว่าจะเป็นเครื่องเสียง
ครับ
อืม แล้วปกติแล้วเนี่ยอย่างที่เราเห็นอย่างเงี้ยเนี่ย
นี่คือช่วยเอามาอธิบายให้พวกผม
อธิบายให้ผมนิดนึงฮะว่ามันเป็นอะไรบ้าง
เอ่อตัวนี้เป็นเป็นสินค้าตัวใหม่ซึ่งตอนนี้กำลังนิยมใช้
คือยังไงครับพี่
ฮะตัวนี้มันจะมีแอมในตัว
ครับ
แอมในตัว
ฮะพันวัตต์เป็นสิบแปดนิ้วโครงหล่อ
พันวัตต์สิบแปดนิ้วโครงหล่อ
ก็คือไม่ต้องใช้ power เลย
ฮะ
ไม่ต้องใช้ power เลย
ใช้ตัวลิงก์มาเลย
คือเอาสัญญาณเนี่ยสัญญาณจากนี้
ป้อนเข้ามาในนี้เลย
ป้อนเข้ามาเลยแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตู้กลางแหลม
กลางแหลม
ฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะครับเราจะเพิ่งข้ามตัวนี้ไป
ครับใช่
ตัวนี้เป็นเป็นเป็นดอกโครงอะไรนะ
เขาเขาเขาโครง
โครงหล่อ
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 โครงหล่อร้อยสี่นิ้วพันนอกพันใน
ดูโครงหล่อ
อืม
พันนอกพันพันนอกพันในพันวัดด้วยนะ
พัน
พันทุกอย่างนะ
ตัวใช่ตัวนู้นไหมครับพี่
ไม่ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
อ่าอันนี้เป็นลำโพงที่ที่สั่ง
ทำมาพิเศษ
มา
คัดสรรมาโดยเฉพาะ
ใช่ฮะเพื่อเอามา match กับตู้นี้เพราะว่าตู้มันจะเล็กลง
ตู้มันจะเล็กลงแต่คุณภาพเสียงไม่ได้เล็กตาม
ใช่
ครับ
มันไม่ได้เล็กตาม
กี่นิ้วนะกี่นิ้ว
สิบแปดนิ้ว
สิบแปดเลยนะ
สิบแปด
ครับ
หน้าเปิด
หน้าเปิด
หน้าเปิดสิบแปด
เดี๋ยวค่อยลองฟัง
ได้เดี๋ยวเราฟังได้
เดี๋ยวลองฟังอยู่อย่าเพิ่งคนดูอย่าเพิ่งเขาเรียกอะไร
ครับ เบื่อ
อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ
นะฮะ
ส่วนตัวลำโพงกลางแหลมเนี่ยแหละครับ
อ่าอันนี้มันจะเป็นรุ่น อี เอฟ สองสองศูนย์แปด Markwell ตัวนี้มันก็จะเป็นแปดนิ้วสองกล่องแล้วก็เสียงไฮ
ครับ มาร์คเวล ครับ
อ่ะตู้ตัวเนี้ยมันจะเป็นตู้อเนกประสงค์
อเนกประสงค์
นะคือเราสามารถทำ front
ครับ
ก็คือใส่เสาได้
ใส่เสาได้
ครับ
นะฮะ
อ่าฮะอ๋อ
อ่าอ๋อ
อ่า
ตั้งตั้งตั้ง
นี่ไงใช่ใช่
ครับแล้วก็นอนลักษณะเป็นมอนิเตอร์
ครับ
อ่าเป็นมอนิเตอร์
หน้าเวทีได้
ได้
ครับ
สวย
เอา
แล้วก็
สวย
ไปใช้ได้หลากหลาย
ครับคือลงทุนครั้งเดียวฮะประยุกต์ใช้ได้
ครับ อือฮึ
แล้วก็ stack กันนะฮะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ อ๋อ ครับ
stack กันก็เป็นตู้แขวน
อ๋อ
กำลังฮิตกำลังฮิต
กำลัง
กำลังฮิตใช่ไหม
แล้วอย่างพี่แปลกมากตู้พี่ดูสังเกตดูมี
ใช่
jack speaker ไม่พอยังมีใจ
อ่าอันนี้สำหรับลูกค้าติดตั้งฮะถาวรโดยที่ไม่ต้องใช้
สำหรับ เสียบบวกลบได้เลย
ตัวนี้
อ๋อ
หมายถึงว่าแบบเพื่อจริง ๆ แล้วมันเพื่อวัตถุวัตถุประสงค์หลายอย่างเหมือนกัน
ครับ
อาทิเช่นว่าอันนี้พังก็มาใช้อันนี้แทนก็ได้
คือหลากหลาย
อ่า
ฮ่าฮ่าได้
ประมาณนั้น
นะ
ได้
เออ
อืม
ค่าตัวครับพี่
ก็อันนี้ราคาจะสูงหน่อย
ครับ
ครับ อยู่ประมาณเท่าไหร่
ก็ก็ใบหนึ่งประมาณหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
ครับ
ต่อใบนะ
เป็นแปดนิ้ว จริง ๆ แล้วมันก็เป็นแปดเบิ้ลอ่ะ มันเป็นแปดเบิ้ลสองใบ
แปดเบิ้ล อ่ะฮะ
ต่อหนึ่งใบฮะ
ต่อหนึ่งใบนี่นะตัวนี้หมื่นเจ็ดใช่ไหมครับ อืมถ้าสอง
แล้วตัวเบสเนี่ย
อันนี้ก็หมื่นเจ็ด
ตัว
หมื่นเจ็ดอ้าวตายแล้วจะเอาเลือกอันไหนดี
หมื่นเจ็ดเหมือนกัน
มันก็เลือกไม่ได้เพราะว่ามัน
มันต้องต้อง
เพราะว่ามัน
มีแต่นี้มันก็ต้องมี
ซื้อไปด้วยกัน
อ่ามันมัน
ตัวนี้
มันต้องซื้อไปด้วยกัน
มันต้องใช้งานประกอบ
ใช่นะเออ
เพราะว่าถ้า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าไม่งั้นมันมันก็ออกเบสอย่างเดียวดิใช่ไหม
อ่าเราเราจะมาฟังเสียงก่อนหรือเราจะมาดูสินค้าในร้านก่อน
เอาเราเรามาฟังก่อนดีกว่าฟังฟังฟังชุดนี้ให้จบแล้วก็เราก็มา
อ่างั้นเราลองฟัง
รีวิวแต่ละตัวว่ามีตัวดักตัวไหนอะไรบ้างดีกว่านะครับ
ได้ ได้ ได้นะฮะอันนี้ไม่ทราบว่าเสียบแฟลชไดรฟ์ได้
เสียบแฟลชได้ไหมพี่
ปัจจัยเหรอไม่ได้
ครับ
ไม่ได้ใช่ไหมอ๋อ
ไม่ได้
แต่เขามีโน้ตบุ๊กไง
ก็ก็มันจะเป็นนี่นี่มันจะเป็นเครื่องเล่นซีดีเดี๋ยวผมลองให้ฟังนะ
อืม เครื่อง
มันมันไม่
เพลงเพลงเพลง
เอาเพลงอะไรอ่ะ
นะ
พี่มีไหม
อ่ะมีมี
เออสนามอารมณ์ก็ได้
อ่ะโอเค
สูตรเราสูตรเราเดี๋ยวเอาขอสนามอารมณ์เพราะว่าเขาจะไม่ติดลิขสิทธิ์
อ่ะ
นะฮะรบกวนหน่อยพี่
เอาเพลงอะไร
นี่ครับแผ่นพี่
โอ้ตรงนั้นน่าไปบุกจังเลยครับเดี๋ยวผมเราขอคุยตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาชุดนี้ก่อน วันนี้ทั้งวันอ่ะ
เฮ้ยพี่
ฮะ
ข้างล่างไม่เท่าไหร่นะ หายได้ดูข้างบน
เฮ้ย ข้างบนเก็บสต็อกเก็บของเก็บของนี่คุณดูก่อนนี่คุณดูก่อนนี่
ครับ ได้นะฮะก็เป็นมิกของ
ของยามาฮ่า
Yamaha
นี่ครับพี่
เยอะแยะ แต่สวยนะตู้อย่างนี้ก็สวยนะพี่นะ
สวยดิ
อันนี้เป็นตู้เป็นตู้เป็น
แต่
ตู้ซับฮะตู้ซับแต่อันนี้
ตู้ครับ
ตู้ซับ
ไม่มีแอมฮะ
ตัวนี้อะไรไม่มี
ไม่มีแอม
เป็นพลาสติก
อ๋อถ้ามันตู้ซับไม่มีแอมราคามันก็จะถูก
จะ
อ่าใบละหมื่นสามฮะ
ดาวน์ลง
หมื่นสาม
ใบละหมื่นสาม
เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นพันวัตต์เหมือนกันแปดนิ้วเป็นโครงหล่อแต่ไม้ที่เราใช้เนี่ยเป็นไม้อัดนอก
ครับ ไม้อัดนอก
ฮะสิบเอ็ดชั้น
อยากฟังอ่ะคือปกติเราฟังแต่ของไทยไง
ใช่
อันนี้ก็ของไทยนะฮะ Made in Thailand นะ
ไม้ไม้อ่ะผมพูดถึงว่าไม้เป็นไม้นอกอ่ะผมอยากรู้ว่าคุณภาพไม้
อ๋อ
ใช่ใช่ว่ามันจะแตกต่างยังไงนะ
อ่ะ มันจะ มันจะแตกต่างกับของไทยยังไง
อันนี้ก็ ก็น่าจะจริงนะ
ผมชอบของนอกด้วยไงไม่ใช่
เขาของนอกด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาฟังกันนะ
อ๋อนี่แฟลชไดรฟ์มันก็ก็
อันนี้ก็ออกจากนี้
ครับ
นะตัวนี้ก็ขับ กลางแหลม
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงพี่เขา
อ๋อ
ไปฟังข้างนอกเลยดีกว่าไป
ได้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 
เนี่ย
อันนี้คือเราเอาสัญญาณสัญญาณจาก mix ตัวทั้งกี่นี้ออกมาใส่ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเออ
เครื่องเล่นเครื่องเล่นแล้วก็ผ่าน มิก
mix ใช่
แล้วก็ออกมาที่ลำโพงเลย
ใช่ใช่ ก็สมกับราคา หรือว่ามันจะต้องมีเบสเยอะกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งป่ะ
มันต้องเพิ่มมีเบสแบบเพลงมัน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 ดูมันเบสมันน้อยไปหน่อย
นะใช่ ใช่ใช่ใช่แต่ว่าไม่เป็นไรเราเอาคร่าวๆก่อน
ครับผม
นะฮะ
เขาไม่ได้เปิด
อ๋อ ก็ว่าแล้วว่าเอ๊ะเบสเราเบสมันหายไปไหน
นึกว่าเบสมันไปไหน
เออ
นี่นะยังไม่ได้เปิด โอเค
เนี่ยแหละ
โอ้มันต้องอย่างนี้ดิ
เออ
ให้มันสมราคาหน่อย
ครับผม โอ้ดีครับดีเลยครับ คือได้เบสมาเต็มๆเลย แต่พี่ต้องเข้าใจว่าลำโพงหน้าเปิดอะเบสมันจะเป็นลักษณะแบบนี้
ประมาณนี้ใช่ไหม
จะไม่กระแทกอะไรเหมือนแบบหน้าปิดแบบออเดอร์หกอะไรเงี้ย
อ๋อ เบสหน้าปิดมันก็จะแบบตุ้มๆเลย
ใช่อันนี้มันแบบมันแบบแบบลอยๆนิ่มๆเท่านั้นเองนะฮะ อันนี้หน้าไว้หน้าเวที
สนามบำเรอแกล้งรักฝากคำแกล้งทำอยากเจอแกล้งหวังบำเรอ ทำไม เสียดายเหลือเกินความรักที่เธอเคยให้ ความรักที่เรา
อัดบนอันเดียวนะคู่เดียวนะ
ความรักที่ไม่
สองอันไม่ใช่เหรอ
สอง
เออ
อ่ะไปอันนี้เลย
ดูข้างหลังดูข้างหลัง
ได้
อย่าเห็นฉันเป็นสนามบำเรอแกล้งรักฝาก
แต่ชอบอันนี้จัง
แต่ชอบ
ใช่
มันสุดติ่งอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่ หมื่นเจ็ดนี่คือใบเดียวใช่ปะ
ใช่ เพราะเราไม่เคยเห็นมาก่อนเนาะ
ใช่พักนี้เขากำลังฮิตนะ
เหรอกำลังมาเหรอ
ใช่ โอเค
อ้าวเราฟังกันแล้ว
ครับผม ก็คือชุดนี้นี่มันผ่าน
เรา มันมีอะไรบ้างครับพี่
ก็มี mix ตัวหนึ่ง
มี mix ตัวหนึ่งนะฮะ
มิกตัวหนึ่ง
ครับแล้วก็เข้า
ที่ผ่านมา
amp
เข้าแอม
แล้วก็เข้าตู้ sub
อ๋อ
ไม่มีอี
อ๋อ
คิว ไม่มีอะไรปรุงแต่ง
ครับ
ครับ
ทั้งนั้นแล้วก็ใน mix ตัวเนี้ยเราจะไม่ใช้ อี คิว ของมันเราจะไม่ใช้ parametric ใน อี คิว
อ๋อ
ใน mix เลย
อ๋อ
ก็คือไม่ได้ปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้น
ไม่ได้เป็นแฟลชเลย
คือออกจาก ซี ดี เข้ามานี่แล้วก็ออกเลย
แฟลชเข้าออกลำโพงเลย
เหมือนยืมสัญญาณอะเหมือนยืม
ครับ
มันมันแค่เอามาผ่านทางผ่านว่า
สัญญาณ อืม
ใช่ใช่
งั้นเถอะ ทางผ่าน
อ่าก็คือเร่งให้มันดัง
ครับ
ครับ
เฉยๆ
ก็นอกจากนี้ก็ยังมีตู้แปดนิ้วก็มี
อืม
แปดนิ้วก็จะมีหลากหลาย
หลากหลาย
อ่าอันนี้แปดนิ้วเดี่ยว
แปดนิ้วเดียว
แปดนิ้วเดียว
ตัวนี้มันจะเป็นรุ่น อี เอฟ สองสองศูนย์แปด
ครับ
ครับ
แล้วก็มันจะมี อี ซี สองสองศูนย์แปดเหมือนกันอ่าสองหนึ่ง
ครับ
เอาเป็นว่าราคาเท่าไหร่พี่ตัวนี้
ศูนย์แปด ตัวนี้ค่อนข้างจะสูงนิดนึงใบละหมื่นหนึ่งพัน
หมื่นหนึ่งพัน
เป็น อี เอฟ สองหนึ่งศูนย์แปด
สองหนึ่งศูนย์แปด
ฮะแล้วก็ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะเป็น
ไปหาข้อมูลได้
อี ซี สองหนึ่งศูนย์แปด
ขอขออนุญาตนะครับพี่
ฮะ
ขออนุญาตนะครับ
เออเออ
นี่นะ
อืม
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ยังไงพี่
อ่าอันนี้มันคู่ละหนึ่งหมื่นสามพันเก้า
อืม
อืม เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากฟังเอางี้ดีกว่า
ได้สิบสอง ใช่ เดี๋ยววันไหนเราจะมา
เอฟซี คนไหนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้กำลังเขาเรียกว่าอะไร
ครับ กำลังหาเครื่องเสียงหาอะไรอ่า
หาลำโพงเล็กๆคอมเมนต์มาใต้คลิปเราเราก็จะ
ตอนนี้ก็มี ใช่ ใช่
มาช่วย
เอ่อถ้าถ้า
โปรโมทให้มา
ถ้าจะฟังนะถ้าสมมุติว่าจะฟังอ่าแปดนิ้วเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองให้ฟัง
อุ้ย
ถ้าไม่รังเกียจ
อืม
เอ้ย
ได้
นะ
ไม่พวกผมไม่รังเกียจอยู่แล้วมีแต่พวกผมละเกรงใจพี่
เดี๋ยวผมจะลองอ่าตัวเนี้ย
ได้ได้
ครับ
อ่า อี เอฟ
อันกี่นาทีสิบเอ็ดนาทีแล้วมาลองขอบคุณครับพี่
ได้ไปก่อน สวัสดี
ครับสวัสดี
พี่เจริญสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ